สับหน่อไม้ไผ่หวานจ้ามื้อนี้ โอ้ คือสุดยอดแท้สับบาทเดียว เออ โอ้ บาทเดียว <laughs> เฮ้ย นี่เบิ่งติล่ะพี่น้องขาวจั๊วะหวาน ต้มจักคราวจ้ะ บ่ได้ต้มโดนคือหน่อไม้กิมซุงคือหน่อไม้อย่างอื่นตัวนี้ หวาน ตัวนี้ขึ้นสูงแล้ว ปีนี้ออกบ่ทันหลายปานใดจ้ะ แม่นเบิด
มันก็ต้องมีแอคชั่นคือนายแบบตัว
โอ้โอ้โอ้ ท่านว่าได้หยังกินข้าวแล้วลูก โอ้ย คือเมนูเดียวกันกับแม่ต้อยแท้น้อ
ต้มบ่นี่
แม่ต้อยกับป่น เออ เอาต้มจักหน่อหนึ่งกับป่นปลาทู เออ หน่องามแฮง กินไปเรื่อยๆ
เอาพอละ
นี่เด้ เทิงๆ นั่นบ่เอาไปเลย บ่
ผู้อื่นอยากเห็นมันเลยนะ
มีซอกหลีกแฮงตัวน่ะ มันเอาง่าย มันบ่มีหนาม อ้าว พอแล้วจ้า มื้อนี้ มื้อนี้เอาไว้สับรอบรุ่นจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สับหกหน่อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยจ้ะ เดี๋ยวสิไปต้มกินกับป่นปลาทูจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า